ดาวค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่วันนี้แบบว่าเอ้ยเซ็นทรัลเวิลด์เขาจะมีการจัดเขาดาวน์ที่แบบกลับมาจัดจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ยปกติเราก็จะเห็นถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้หนูก็เชื่อว่า
เออ
คนไทยหลาย ๆ คนอยากจะเออกลับมาแบบเฉลิมฉลองกันแล้ว
อืม
เพราะว่าอัดอั้นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นจากแบบโอ้โหคอนเสิร์ตมากมายหลากหลายครึ่งปีหลังแล้วคนก็หนาแน่นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าปีนี้น่าจะจัดเต็มค่ะ
อืม อืม
แล้วก็คนไทยก็น่าจะมาเยอะ
อืม เหมือนเป็นเทศกาลแบบแห่งความสุขเนาะ
รายชื่อ
ใช่แล้วช่วงอากาศด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็แบบเย็นๆทุกคนก็แบบอยากจะมา dance อะไรอย่าง
อืม อ่า
เมื่อกี้เปิดชื่อศิลปินไปก็
เงี้ย
อืม
ปังๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ปัง top chart กันทั้งนั้นทุกคนก็ถือว่า mass มากก็ว่าแบบเขาคัดมาดีแล้วเลย
เออ หนึ่งในนั้นที่เปิดเวทีเลยคือสุภัสรา
เฮ้ย มาแค่นี้
อ๋อโอเคไม่ได้ขึ้นเนาะโอเค
ไม่เคย
อยากลองเจิมสักปีไหมคะสุภัสรา
เฮ้ยจริงๆเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปเจิมนะ
เออ เออ
เพราะว่าก็ว่ามันแบบมันถือว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะที่แบบเออเราเราได้ขึ้นเซ็นทรัลเวิลด์เวทีมันก็ถือว่าใหญ่มากๆแล้วของของของประเทศเราอะเนาะแล้วก็แบบ
เออ เออ อืม
เออศิลปินที่ขึ้นไปก็ top top ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสได้ได้ขึ้นไปสักปีก็ก็ว่าก็น่าจะดีใจเหมือนกัน
อืม เออทำสักซิงเกิลออกมาก่อนเนาะแล้วขอขึ้น
เฮ้ยพี่ เราเราเป็นนักแสดงก็พอแล้วแหละ <laughs> จะร้องเพลงก็สู้ไม่ไหว
มันไม่ไหวเหรอมันร้องไม่ไหวเหรอหรือยังไง
เออ
มันมันไม่กล้ามากกว่าอะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบความท้าทายหนึ่งในชีวิต
เออ
แต่บางอย่างเราก็ก็อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว
เคยมีคนชวนไหมกล้าทำเพลงกันอะไรเงี้ย
<laughs> เยอะแต่ก็
เออ
ไม่ดีกว่า
เพราะอะไรไม่มั่นใจในเสียงตัวเอง
ไม่เป็นคนขี้อาย
เรา เราลองวัดจากลมหายใจเราก่อนไหมว่ามันมันเพี้ยนไหมหรือยังไง
มันไม่เพี้ยนหรอกพี่แต่ว่าเราเราจะไปสู้เออศิลปินเขาก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
นักร้องอาชีพเออ
มันก็ไม่ใช่อาชีพเรา
คือ
เดี๋ยวเขาไม่มีที่ยืนเนาะ
เราเราเราเป็น
ไปละ
เราเป็นนักร้องเสียงเพราะหรือเสียงเพี้ยน
<laughs> ก็จะมั่นนะ อะไรนะ
ปกติปกติเราจะเสียงเพราะหรือเสียงเพี้ยน
เราคิดว่าเราเพราะเราเราตรงคีย์เราไม่เพี้ยนแต่ว่าหูเราแบบโอเคอยู่แต่ว่า
เป็น perfect pitch
เราแค่แบบว่าเหมือนขึ้นเวทีแล้วเราเราไม่เออเราประหม่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ไม่สามารถที่จะแบบ entertain ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อย่างแนว featuring อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสแบบว่าแจมแจมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลองเป็นออเดิร์ฟก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มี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 บ้างที่ผ่านมาก็มีบ้างประกอบภาพยนตร์บ้างละครบ้างช่องสามบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า แต่โซโล่เดี่ยวยังไม่กล้าเนาะ
ไม่กล้าขึ้นสดอ่ะพี่
เอาไว้ก่อน
เออ
มันไม่กล้าสด
lip sync ได้สมัยนี้มี lip sync
สิ่งได้
ใช่
ก็เขินอยู่อ่ะ ก็เขินอยู่ดีเออพอมัน
หรอ
lip sync แล้วแบบมันไม่ได้ feel เลยมันไม่เหมือนแบบเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตแล้วแบบเขาสดอย่างเงี้ย
อ่า
auto-tune ก็ได้นะ
เออ
เฮ้ยพี่สงสารคนฟังไปเลย
เออ ฉีดยากันสุดอยากให้ขึ้นเวที
อยากให้ก้าวร้องเพลง
อยากให้มีสักที
เออ
ไม่เป็นไรอยู่อยู่อยู่แค่หลังกล้องก็พอแล้ว
เออ ก็คือเป็นงานที่อาจจะไม่ได้รับเลย
เออ
ก็อาจจะไม่
มีติดต่อมาเยอะไหม
มีบ้างค่ะเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อีวงอีเวนท์ให้ร้องเพลงอะไรเงี้ย
เราก็ ก็เราก็จะปฏิเสธตลอดว่าหนูไม่ขอร้องไม่ขอเต้นนะคะ
อ่า
เพิ่มเงินให้แสนหนึ่ง
เรียนร้องเพลงนะ
คิดก่อน
เต้นก็ไม่ได้เลยเหรอ
เรียน
มันไม่มั่นใจอ่ะมันน่าจะต้องใช้เวลาอย่างที่
เออ
เออ
เคยเคยลองอยากจะออกจาก comfort zone ไหมว่าเอ้ยอยากจะลองสักงานหนึ่งลอง
อยากลองสักครั้ง
อยากอยากอยากมากแต่คืออยากจนมาหลายปีแล้วอะจนตัวเองเริ่มเริ่มอายุเยอะแล้ว
ดูชิมลาง เออ อ่า
<laughs> ก็ยังไม่ได้ทำสักทีเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็คงก็คงอาจจะได้ทำ
เออ ถ้าได้เห็นวันไหนก็คือแสดงว่าวันนั้นมีความมั่นใจกลับมา
ใช่ก็คิดว่านิ้วก้าวแหละ
นี่เออ
อ่ะฝากฝากหน่อยสำหรับคนที่อยากจะมาเฉลิมฉลอง
อาเชิญชวน ปีใหม่เขาดาวกันค่ะ
อ่ะเฉลิมฉลอง
อันนี้ดูเหงางานเหรอ
<laughs> เป็นงานเป็นการแล้ว
วนไปไกลแล้ว กลับเข้ามา
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนมางานกันค่ะเซ็นทรัลเวิลด์นะคะบางกอกเขาดาวปีนี้นะคะถือว่าเขาจัดเต็มมากๆแล้วก็มีศิลปินเยอะมากๆเรียกว่าศิลปินทุกคนเนี่ยร้องเพลงตามกันได้แน่นอนค่ะ top chart ทุกคนแล้วก็มีเรนด้วยนะคะก็ถือ่ว่าเป็นแบบเออศิลปินเกาหลีที่หลายๆคนได้แบบ
อืม นี comeback เนอะ
comeback อะแล้วก็เป็นศิลปินในใจเป็นตำนานอะ
อืม เออ
ก็อยากจะให้เข้ามาชมกันทุกๆคนนะคะคือถ้าใครติดธุระหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดูไลฟ์ก็ได้นะคะทาง Facebook Live ของเขาหรือว่า
อืม
YouTube ก็ได้นะคะหรือว่าจะดูทางช่องสามก็ได้ค่ะ
อืม นี่อ่ะแล้วตัวเก้าล่ะคะเขาดาวไปไหน
เอาดาวไหนคะปีนี้
ปีนี้อยู่บ้าน
ทำไมอยู่บ้านฮะคุณบ้าน
เหนื่อยอ่ะ
มันต้องออกข้างนอกแล้วไหมอะอยู่บ้านมาตั้งหลายปีแล้ว
เออ
เหนื่อยอ่ะ
เพราะรายงานมันเยอะมาทั้งปีไม่ได้พักผ่อนเออ
ก็งานมันเยอะค่ะปีนี้ก็ถือว่าแบบงานปังก็ดีค่ะสาธุค่ะใช่
เออก็เลยขอพักผ่อนช่วงเขาดาวหน่อย
ก็ขอพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยให้คนอื่นเขาไปเที่ยวกันไปใช้เงินกันเราใช้มาเยอะแล้ว
แล้วมีแผนจะไปก่อนหรือหลังยังไงไหมคะ
เออ
ยังเลยค่ะไม่มีเลยค่ะปีนี้ก็อยู่บ้านค่ะ
ไม่มีใครชวนไปไหนเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
หรอ
ใช่
ว่างเลย
อยากโดนชวนไหมคะ
อุ๊ย
เออ
อยากเหมือนกัน
เออแล้วเขาไม่ชวนเราเลยเหรอฮะ
ใครคนไหน
เขาคนนั้นคือใครอีก
คนที่มีข่าวอยู่ตอน
เขาคน
คน
เนี้ยค่ะ
คนไหน
เออ
พีชพัชระ
คนที่อยู่แถวเนี้
คุณพี
ค่ะ
ยค่ะ
พัชราไม่
เออ
คนที่อยู่บ้านอยู่แถวเนี้ย
พี่พัชราที่ผมยาวสองวิอะเหรอ
เออ
เออ
เออเนี่ยเพิ่งลงมาจากตึกข้างล่างเลยนะ
เออ
เออล้อเล่นล้อเล่น
ไปไหนมาฮะ อ๋อ เปิดเองเล่นเอง เปิดเองเล่นเองเลย
ไม่มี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 ค่ะไม่มีค่ะพี่พีทไป
เออ
นางๆน่าจะไปญี่ปุ่นนะคะเห็นนางบอก
อุ้ยทำไมรู้ล่ะคะเนี่ย
อุ้ยเช็คคิวแล้วเหรอ
เพิ่งคุยกัน
อ๋
เมา
คุยกัน
อ
กัน
บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะล่าสุดก็คุยกันที่สามแซบแล้วก็ในไอจีบ้าง
อ่าคุยกันทุกวันไหม
มีแอลที่
ไม่ทุกวันพี่คุย
ถามสารทุกข์สุขดิบไง
ไม่มี
อ่านอธิบายหน่อยคนตอนเนี้ยแบบเชียร์หนักมาก
ไม่มีเลย เชียร์คู่เรา
ก็ขอบคุณนะคะที่เชียร์นะคะหนูกับพี่พีทก็เพื่อนกันเหมือนเดิม
แต่การตอบคอมเมนต์มันดูแบบว่า
เออ
เอลเอิญอ่ะ
กุ้งกิ้งมากเลยนะคะ
หวานแหวว
หนูก็แซวมันตลอดอย่างนี้อยู่แล้วค่ะพี่พีทใช
เออ
เออหมายความว่าเราแซวเขาหรือเขาแซวเราฮะ
เหมือ่น
เขาหนูเขาด้วยหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่
เวลาเวลาโดนแซวนี่คือมันแบบยังไงมันใจมันวิววิวบ้างไหมคะหรือว่าไง
อ๋อ
หนูว่า
อ่อนไหวไหม
หนูว่าไม่ได้ใจหวิวนะหนูว่าเขาชินแล้วกับการที่หนูเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออแต่ว่า
เออ
บ้า
ชอบปะเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็แบบ
เออชอบปะเนี่
เออ
ขนลุกอยู่นะมันก็
ย
เออ
มันก็
เหมือนเปิดทาง
หนูว่าพี่พีคืออ่านอ่านอ่านคอมเมนต์แล้วว่า อย่างเงี้ย
นึกนึกหน้าออกว่า
<laughs> ก้าวไม่กลัวหรอว่าหยอดไปหยอดมาผีมันผลักได้นะหลายคู่ละ
ผีผลักเหรอแบบ แบบข่าวแบบพี่เกรซอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่น่านะคะ
ไม่ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยค่ะ
เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยเหรอ
เซนน้อยมากอย่าอย่าอย่าเป็นข่าวกับหนูเลยไม่มีใครเข้ามาแล้วเนี่ย
แล้วแล้วแล้วพอเป็นข่าวขึ้นมาได้คุยกับพี่พีทไหมคะว่าเออมันคนเชียร์กลับมาเชียร์อีกแล้ว
เออ
ไม่ได้คุยค่ะมีแบบทัก story กันแบบ reply story กันว่าแบบ
เออ
หรือยังไงหรือเราจะต้องไปเที่ยวกันสักแมตช์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือไปลง
ไม่มี
หรือต้องคอนเทนต์หน่อย
เอาเป็นข่าวอีกอะไรอย่างเงี้ย ตลกตลก
เออ
คือมันเป็นไปไม่ได้เลยเหรอ
กัน อุ้ย <laughs> ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในเส้นไหนครับเป็นเส้น friend zone ไหมเหมือนใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย
โซน only อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แบบเขานะแบบพี่พีทก็รู้จักกันมานานแล้วค่ะหนูว่าพี่พีทก็น่าจะ
เออ
หกเจ็ดปีหนูว่าสิบปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่ฮอร์โมน
เออ เออแต่ตอน จี ดี เอส นู้นเลย
ใช่ใช่ตั้งแต่ฮอร์โมน
เพราะว่าคนคนที่เชียร์เราตั้งแต่ฮอร์โมนก็เหมือนกลับมามีความหวังไง
อืม
อุ้ยแต่คู่นั้นคือเป็นคู่พี่แพทพี่พีทนะสมัยนั้นอะ
เออ
เออเออเออ
เหมือนตอนนั้นก็เห็นเคมีแบบในเรื่อง
อ๋อเคมีในแบบนิดนึงอะไรอย่าง
อืม
เออใช่
เงี้ยเหรอคะ ก็ขอบคุณค่ะที่เชียร์แต่ว่าก็ไปถามพี่พีทเองแล้วกันนะคะ
เออ เออ
หรือเราจะรอให้เราเขาพูดก่อน
เออหรือถ้าเกิดพี่พีเขาออกตัวแรงอะไรอย่างเงี้
เออ
เออ
ย
เดี๋ยวรอดูว่าเขาสัมอะไร
เออ
นี่เราโยนกันไปโยนกันมาแล้วเนอะ
ไม่แล้วอย่าง อ่ะก้าวอย่างตอนนี้คือเอาจริงเราสนิทกันน่ะโสดทั้งคู่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อแฟนๆได้ลุ้นต่อ
อุ้ย หนูว่าโสดแต่พี่พีทนะไม่รู้
ไม่รู้หรือไม่กล้าบอกแทน
ไม่รู้ไปถามเขาเอง
เราต้องรู้บ้างแหละเขาต้องคุยกับเรา
เราเราไม่รู
อันไหนบอกสนิ้ทกันก็ต้องดู
พิรุธ
เราไม่รู
เอ้
เอ
อ
อ
ก็แสดงว่าเขาอาจจะไม่ว่าง
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ไปถามเขาเองดีกว่า
ว้าว
แต่เหมือนเราก็เคยพูดในสักรายการหนึ่งว่าเหมือนพีทก็ก็เหมือนคล้ายๆสเปคเขา
เออ
อ๋อมันเป็นแบบเรื่องเอ่อของสามสาวพี่ก้อยอะไรอย่างงี้เขาถามเขามาว่าแบบในฮอร์โมนเนี่ยมีผู้ชายคนไหนแบบเป็นสเปคเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดนานมากจริงๆคิดนานมากเราก็คิดว่าพี่พีทเนี่ยแหละเพราะว่าช่วงนั้นนะสมัยนั้นที่แบบช่วงนี้ด้วยอะช่วงนี้ด้วย
อืม สเปคอืม เออ เออ
ช่วงสมัยนั้นจริงๆคือเขาก็ฮอตมาตั้งแต่ซักซีดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออพี่พีทเนี่ยถือว่าเป็นหนุ่มหล่อแล้วก็หนุ่มฮอตเป็นหนุ่มวัยรุ่นที่แบบโอ๊ยพีชพชราอะไรอย่างเงี้ยเก้าจิรายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะสมัยนั้นนะเราก็รู้สึกว่าเออพี่พีทเนี่ยแหละ
เออ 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 อ่า เลยเลือกเขา
อืมเราก็เลยเลือกเขา
สเปคอะไรอะไรเขาตรงสเปคอะไรเรานอกจากความฮอต
อืมจริงๆไม่ได้ไม่ได้มีสเปคตายตัวแต่ว่าหนูว่าพี่พีทถือว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นในในณตอนนั้นมากกว่า
อ่า จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบันตอนนี้เป็นวัยรุ่นหรือเปล่าไม่รู้
อ่าซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งเดียวในใจเรา
ก็พี่พีท
เอาไว้ได้
เอาให้ได้นะเนี่ยหรอ
เออ <laughs> เออ
ก็คือสเปคแต่ว่าไม่ได้รู้สึก แบบนั้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออ
เออ
ไม่ได้รู้สึกแบบเป็นเชิงชู้สาวแบบชอบเอยใด
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
หรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
เออ
หรือว่าเราต้องให้เขารู้สึกก่อน
ใช้เวลา
เออก่อนก่อนเลยเหรอ
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
หรอ อย่างงี้มันดับฝันไหมดับฝันแฟนๆที่เขาเชียร์ไหม
แต่แฟนคลับ เขาชูป้ายไฟรอแล้วเนี่ย
เออ
นี่ก็จิ้นได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้พี่พีเขายังไงไง
อ๋อก็คือต้องให้ผู้ชายเขาเปิดก่อนเหรอเนาะ
เออไหนเขาเปิดก่อนละ
อ่า โอเค
สามแบบมีพิรุธอ่ะ
ได้แล้วหนึ่งเออจริงๆพอตอนคุยกันคือขำใส่กันเหรอเวลาเห็นข่าวอย่างเงี้ยเก้า
เราเนี่ยไม่ได้คุยกันเลยเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราติ๊งตองกันอยู่แล้วสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนสนิทกันมานานเราก็เลยแบบ
เออ เออ
เล่นละครเล่นหนังด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้นิสัยกันอยู่แล้ว
เออ
แล้วเดี๋ยวเรื่องใหม่มีเรื่องด้วยกันอีกมันจะ
เออ
ใช่ค่ะ
มันก็จะยิ่งใกล้ชิด
แต่ว่าไม่ได้คู่พี่พีชอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็จะได้เจอกันอีกเจอกันทุกเรื่องตลอดไป
เออ อ๋อ เออแต่ก็ได้เจอในกอง
ใช่ค่ะก็เจอในกองอะไรอย่างเงี้ย
เออก็
เพราะที่เราโสดด้วยหรือเปล่าคือช่วงนี้เขาเลยแบบหยอดบ่อยหน่อยอย่างเงี้
จับคู่
อืม
ยค่ะ
หมายถึงเออแฟนๆหรือว่า
พี่พีท
ไม่ไม่พี่พีเขา
พี่พีท
พีทเนี่ย
มาหยอดเม้นบ่อย
ที่กล้ามาแซวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเราก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะแซวเขาแบบในโซเชียลได้ไงเอออะไรแบบนั้น
เออ
เออ
มากกว่าแต่จริงๆคือเราแบบเหมือนหลังกล้องหรือหลังโซเชียลมีเดียเราก็เล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วเลย
เออหรือว่าเขาพยายามแสดงให้เราเห็นแล้วแต่เราไม่เห็นเองหรือเปล่าว่าเขากำลังชื่นชอบ
เออ
แบบพี่เฟิร์นเหรอ
เรา เอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี
story
ประสบการณ์มันมีเห็นเยอะแยะ
เออ story มันคล้ายๆกันนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่พีทไม่มีค่ะ
เออจะไม่ทำให้แบบพวกพี่ช็อกใช่ไหมเปิดตัวปุ๊บอ้าวข้าม friend zone อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย
เอาให้สุด
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะณณวันนี้ยังไม่มี
เออ
ไม่มีค่ะ
วันหน้าไม่แน่
วันหน้าไม่แน่
วันหน้าก็ไม่แน่
อ่า
อ่ะได้ยังได้พาดหัวข่าวยัง
ได้แล้วอ่า อ่ะแล้วตอนนี้มันไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบหรอหรือเรามีแคนดิเดต
ไม่มีเลยพี่หนูว่าแบบเหมือนตอนนี้มันแบบ มันไม่ได้เจอใครด้วยแล้วเราก็ไม่ได้อยากคุยกับใครด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออทำไมถึงอยากอยู่คนเดียวเพราะอะไรมัน ไม่อยากจะโฟกัสคนเดียวกับเออ
ชอบอยู่คนเดียว ไม่ ไม่อะค่ะ
เออเมื่อกี้จากที่ร้องแล้วอย่าเพิ่งร้องเลยลูก
ใช่
ใช่
อย่าช็อต feel น้อง
หนูว่าอยู่เนี่ยแหละฮอตฟิลร้านโวแหละ
ปิดใจเหรอปิดใจเหรอครับปิดใจเหรอ
เออติดใจชีวิตโสดหรือยังไง
เออมันสนุกหนูได้แบบเหมือนหนูได้ฟรีมากขึ้นเลย
ไม่ได้แบบเป็นช่วงเบื่อความรักหรือเบื่อการมีแฟน
อืม
หนูก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันจริงๆหนูก็ยังตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะเราเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าก่อนหน้านี้เหมือนก้าวมีแฟนมาตลอดด้วยไหมมันก็เลยทำให้เหมือนพอได้ใช้ชีวิตโสดมันก็เลยแบบเห็นอีกมุมนึง
ใช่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 หนูรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันค่ะว่าแบบเหมือนได้กลับมาเป็นตัวเองได้กลับมาเป็นเหมือนชีวิตตอนที่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้แบบได้ดูแลตัวเองได้ทำนั่นทำนี่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า เออแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครเข้ามาก็คือให้รู้ไว้เลยว่ายังไม่ใช่เวลา
อย่างนี้กลัว
ก็ยังไม่พร้อมค่ะก็ยังไม่อยากยังไม่อยากคุยแล้วกัน
เออ แล้วบอกพี่พีทเข้าไปยัง
ยังไม่ยังไม่เหงาก็ยังไม่เหงา
บอกพีทเข้าไปยัง
อุ๊ยพีทรอก่อนนะ
เออพูดเองเออเองเลยไปเลย
อย่างนี้กลัวกลัวไหมกับการจะติดใจในการใช้ชีวิตโสดอย่างเงี้ยค่ะ
ชีวิตโสด
อืม
ก็ อนาคตเราก็ตอบไม่ได้นะคะแต่ว่าณตอนเนี้ยก็ยังติดใจชีวิตที่เป็นแบบ
อืม
อืมใครเข้ามาก็เป็นเพื่อนๆกันไปก่อน
ใช่แต่ไม่มี
อย่างเช่น พีชพชรอะไรเงี้ยเนาะ
direct direct
ก็เป็นเพื่อนๆนะพี่พีท
เออ
direct มาจีบเยอะไหมคะมีมีคน direct มาทักเยอะไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเราเราปิดไดเรก
ออกก็ปิด direct
มีเดเล็กเออ
ใช่ ไม่มีไม่มี
เข้าถึงเรายากถูกไหมถ้าสมมติหนุ่มๆจะเข้ามาจีบเราอะไรเงี้ย
หนูว่าเขาเขาทักมาเราก็เราก็ตอบเป็นมารยาทเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สื่อสารอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะค่อนข้างยากในในมุมที่ถ้าสมมติว่าเราเป็นเขานะหนูว่าเขาก็คงยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
แสดงว่าถ้าจะจีบก็ต้องมาใต้คอมเมนต์อย่างพี่พีทเลย
เป็นเพื่อนกันก่อน
เออ
กลาง
อย่างนั้น
direct ไม่ได้ไงเพราะ
โซเชียล
เลย
direct เธอปิดไง
กลางโซเชียลเลย
เออเพราะ direct เธอปิดไง
เปิดเผ ย
เออมันก็ยากเหมือนกันนะเวลาเข้ามาคอมเมนต์แล้วเราจะแบบโอ๊ยคนนี้คุยต่อดีกว่าอย่างเงี้ยก็
เออ
เออ
ยากเหมือนกัน
แต่แต่แต่เรื่องคอมเมนต์เราจะไม่เบาแก๊สใช่ไหมคะเราก็เจอแบบเบอร์นี้ตลอดไป
ไม่บอกแก๊ส
อะไรนะ
เรา
อุ้ย
อะไรนะ
เราจะไม่เบาแก๊สเธอนะ
เขาใช้เตาไฟฟ้ากันหมดแล้วว่า
เราก็
ไม่สักกระเทย
บ้านใช้เตาแก๊สหรอ
เราก็จะแบบเบอร์แรงอย่างนี้ตลอดไปเวลาพี่พีทมาแบบแซวๆกันเลย
เราจะ แอลมาแอลกลับ
คือจริงๆอะหนูไม่คิดเลยเดี๋ยวว่าจะเป็นคงเป็นข่าวอะเพราะว่าหนูกับพี่พีทอะก็คือติงตองกันอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่ามันมันจะมีข่าว
เออ เออ คนจะมาจับอืม
มาจับจิ้นหรืออะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเพราะเพื่อนๆมีแบบเป็นแม่สื่อแม่ชับเป็นอะไรอย่างงี้ให้เราบ้างไหม
ไม่มีค่ะเพื่อนก็ไม่รู้จะหาใครมาให้เหมือนกัน
แต่โดนแซวไหมคะพอมีข่าวแล้วโดนแซวเยอะ
เออ
ไม่มีบางคนก็ตกใจว่าแบบฮะ
ใช่เปล่า
เรื่องจริงเหรออะไรอย่างงี้
แต่เพื่อนเพื่อนสนิทที่อยู่ข้างๆกันก็คือไม่มีใครส่งมาบอกเห็นแล้วแล้วก็เลื่อนผ่านเลย
เออ เพื่อนไม่เชียร์เหรอเพื่อนเชียร์ไหม
ไม่มีใครพูดอะไรมากกว่าค่ะไม่มีใครพูดอะไร
อ๋อ แม่เสียดายเพื่อนไม่เชียร์
พอเถอะ
โอเคมาแล้ว
เลยอ่ะโสดนะคะโสดนะคะคุณก้าว
ค่ะ
โสดเนาะ
สด
โสดโสดค่ะโสดค่ะ
เอออย่าเพิ่งมาจีบ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเหนื่อย
แต่พี่พีทคือแต่พี่พีทคือ
ก็คือพี่พีทค่ะ
พี่พีทคือพี่พีทเออถ้าพี่พีทเป็นที่รักเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
พี่พีท อ่าใช่
อ่า
พี่พีทเป็นพี่พีท
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ
เหนื่อยจบเหนื่อย